สบายดีพี่น้อง เด้อ เด้อพี่น้องเด้อ ต้มหน่อไม้ไล่พี่น้อง แล้วก็หน่อไม้ส้มผักพี่น้อง แล้วก็หมากองุ่น แล้วก็ปลาค่อพี่น้องเอ้ย แล้วก็แจ่วจ้ำมาแซ่บๆ กันพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง ยามมื้อแลง ข้าวนำแม่หมอนเด้อ หมดทุกผู้ทุกคนเด้อ ทางไกลทางใกล้ ทางลาว ทางไทย ทางต่างประเทศ ทุกๆ ประเทศ <laughs> มาเด้อ มาเด้อ ข้าวแลงกัน
สบายดีพี่น้อง มากินข้าวตอนแลงกันพี่น้องเด้อ
มื้อนี้น่ะ ปิ้งปลาค่อน้อย ปิ้งปลาค่อน้อยพี่น้อง กินกับส้มผัก แจ่วปลาแดก แล้วก็ต้มหน่อไม้ไล่ นี่ก็ของหวานองุ่นพี่น้อง มา มากินกันเด้อ สาลีกินข้าวนำเอื้อยเด้อล่ะเด้อ น้องเล็ก น้องยุพิน อันแล้วก็เอื้อยยุพิน แล้วก็แม็กกี้เนาะ มาเด้อ กินข้าวนำกัน ตุ๊กตา ข้าวนำแม่เด้อลูกเด้อ กะวางต้นเฮ้ย มากินนำกัน แล้วก็ เอ้ย แล้วก็ลูกๆ หมดทุกคนหั่นละ แล้วก็น้องๆ หมดทุกคนหั่นละ <laughs> มันหลายซื่อเนาะ จักสิเอิ้นจั่งใด เอิ้นหมดทุกคนเด้อ มา มากินข้าวนำแม่หมอน ข้าวแลงนำน้องคิงเด้อ แต่แม่หมอนบ่อยากเข้าดอกเลย เจ็บหัวแฮง เพราะว่ามันฮ้อนหลายพี่น้อง ปวดปัดงอนด้นเลย มันแดด แดดฮ้อนขนาดมื้อนี้นะ เพลียเลยมื้อนี้ เป็นเพลียๆ เลยล่ะมื้อนี้ บ่อยากเข้า มานั่งเป็นหมู่คิงซื่อๆ ดอก ให้พี่น้องเห็น บ่อยากเข้ามื้อนี้ เพราะว่ามันแดดฮ้อนหลาย กินข้าวบ่แซ่บ ปวดหัวปวดเบิดงอนด้นเลย ให้กินยา กินยาไปแล้วล่ะ ปลานี่ก็ซื้อตลาดมื้อเช้านี่ 50 บาท 15,000 พี่น้อง 50 บาท 15,000 กีบ ซื้อหน่อไม้ก็ 20 บาท 5,000 กีบ ส้มผักก็ 20 บาท 5,000 กีบ ซื้อมื้อเช้านี่ อันนี้นั่น 80 บาทนะ โลหนึ่ง 40,000 พี่น้อง โลหนึ่ง 100 กว่าบาท องุ่นนี่นะ แพง 100 กว่าบาท องุ่นนะ ซื้อเอาครึ่งโล ครึ่งโลได้ส่ำนี้พี่น้อง มา มา มากินนำกัน แม่หมอนก็กินของหวานนี่แหละ บ่อยากเข้า องุ่นดำหวานแซ่บ จักจะเว้าหยังลืมเลย ลืมความเว้า <laughs> ลืมความเว้า ขอบอกขอบใจที่ให้กำลังใจ ทุกคอมเมนต์ดีๆ เข้ามาให้แม่หมอนเด้อ มาให้น้องคิง ขอบอกขอบใจทุกสิ่งทุกอย่าง ที่แซงแรงเชียร์แรงใจเนาะ คนเฮากะดีใจ แม่หมอนกะดีใจหลายทุกสิ่งทุกอย่างที่มีแต่คำดีๆ คอมเมนต์มาให้แม่หมอนน้องคิง ขอบอกขอบใจทุกสิ่งทุกอย่าง ให้เป็นไปโดยดีเนาะพี่น้องเนาะ สิ่งร้ายหายไป ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต เบิดทุกผู้ทุกคนนั่นแหละ ทาง FC เบิดทุกคนก็ให้มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามา แล้วก็ทางแม่หมอนก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาเนาะ ทุกคนเฮาให้กำลังใจกัน ให้ความหวังกัน เวลาเป็นสิ่งพิสูจน์เพิ่นว่าแหละ ต้องมีสักวันก็ต้องเป็นของเฮาเนาะ เมื่อถึงวันนั้นก็จะดีขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่าง ขอบมุกขอบใจ เอื้อยไอ้น้อง ลูกหลาน ทั้งไกลทั้งใกล้ ที่บ่ปะบ่ถิ่มแม่หมอนน้องคิง ให้กำลังใจทุกอย่าง ทุกมื้อทุกวัน ก็ทุกคำคอมเมนต์เนาะ ถ้าคิงบ่ได้ตอบคำคอมเมนต์อิหยังก็ขอโทษขออภัยเด้อ คิงก็เฮียนหนังสือ ก็บ่มีเวลาสิได้เบิ่งว่าตอบคอมเมนต์ให้น้องแบบใดก็อย่าถือสาเด้อ เพราะว่าโทรศัพท์สิถ่ายคลิปให้ คิงเป็นผู้ใช้ ถ่ายคลิปแล้ว แล้วก็ยามมื้อเช้าค่ะ ถ้าคิงก็จะได้ถือไปโหลดคลิปอยู่โรงเรียน เพราะว่าอยู่หั้นมันมีสัญญาณ อยู่โรงเรียนน่ะ อยู่บ้านมีสัญญาณ โหลดคลิปแล้วก็จะลงโฆษณา สัญญา แม่หมอนก็จะได้เบิ่งแต่โทรศัพท์ของแม่หมอน เห็นคอมเมนต์ได้ดีๆ แม่หมอนก็บ่ได้เขียนคำตอบหยัง มีแต่กดยกโป้ให้เด้อ ก็ตัวไทยก็บ่ถนัดปานใด คันเขียนตัวลาวไปก็พี่น้องก็อ่านออกแน่บ่แน่บ่แน่หั้นนะ คันสิเขียนตัวไทยก็ตัวถืกตัวบ่ถืก ก็เดี๋ยวนี้ก็พยายามว่า เขียนตัวไทยเก่งขึ้นแน่แล้ว แม่หมอนก็ได้ เข้าใจแล้วแหละ สระอันใดอันใดเป็นอันใดนะ ถือว่าดีขึ้นแน่แล้วเดี๋ยวนี้ค่ะ แต่ว่าตัวใดที่ได้คอมเมนต์ก็คอมเมนต์ ตัวใดอันบ่นั่นก็แม่หมอนก็กดยกโป้ให้ ขอบคุณขอบใจทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ ที่ให้กำลังใจกัน
มีแต่ก้าง บ่กินบ่เป็น
ยามเอ้ย ปลาค่อน้อยมันก็เป็นอะไรลูก มันก็สิไปคัดกินอันแบบเนื้อมันหั่น บ่เป็นดอก เจ้าก็ต้องกินทั้งหนังมันนะ เราต้องกินแบบนี้นะ กินปลาก็จะกินแบบเจ้า มันก็กินแบบนี้ กินแบบนี้ยำเขา อ่ะ มันสิก้างมันได้ใช่ ปลาค่อน้อย เจ้าสิใบกินได้แบบนี้ เจ้าบ่ได้กิน คันเจ้าเฮ็ดแบบนั้น สิกินแบบข้าวเหนียวเลยนะ เขาสิกินทั้งอันนี้เลย ปลาค่อน้อย กินทั้งเกล็ดทั้งหนังมันเลย มันสิกินใบกินซี้นแบบนั้นบ่แม่นไอ้ คันใบแบบเจ้านี่บ่ได้กินเลยล่ะ ก้างมันก็ก้างน้อย มันสิย่านก้าง ต้มน้ำมันไหล กินฮองท้องก่อน เพราะว่าสิกินยาอีก ก่อนนอนจักหน่อยสิกินยาอีก ถ้าบ่กินข้าวก็บ่ได้ ยังเจ็บกระเพาะ กินพอฮองท้อง ซ้อมเต้นบ่มื้อนี้ มาค่ำ เลิกค่ำ หลายคนแต่บ่เต้น หึ จักคน
สี่
สี่คน น้อย น้อย เดี๋ยวก่อน
เอาน้อย เพลงกับเพลง เอาหลายคน สี่คน
เพิ่นเอาส่ำนั้น มีผู้หญิงนำบ่ เต้นให้หรือว่ามีแต่ผู้ชายมาเต้นนำกัน
ผู้หญิงมีชิดแม่ เอาเขาจะเอาผู้หญิง
เออ เอาผู้หญิงบ่เต้นนำเจ้าหั่น แต่เจ้าได้เขาเต้นนำเขา เออ ครูคัดเลือกเจ้าเต้นกับผู้หญิงหั่น อ๋อ แสดงว่าเจ้าก็เป็นผู้หญิง กับผู้หญิงเต้น ครูก็เลยว่าแต่เจ้าก็เป็นผู้หญิง เต้นนำเขา ได้ทั้งหลานสาว ได้ทั้งหลานชายพี่น้อง คนคนเดียวกัน น่าฮักบ่ หลานสาวก็อยู่นี่ หลานชายก็อยู่นี่ แพงสุดหัวใจพี่น้องเอ้ย แพงหลานน่ะ ฮักหลาย แยงแต่หลานนี่แหละ ซุมื้อ แต่บ่มีคิงเนี่ยก็จักสิได้ละ พอได้เว้า ยามมื้อแลงมาก็ขึ้นมาหลิ้นนำเทิงเพิ่นนำแม่เพิ่นแล้ว บัดจักนอนเพิ่นจั่งลงไปนอน ขึ้นมาหลิ้นนำแม่ ลมแม่เทิงเฮือนไปละ ยามมื้อแลง ฮักหลานนี่ฮักแท้ๆ ฮักหลาน
มาไปเบิ่งคะแนนประจำเดือน เดือนนี้เฮาได้ที่ 1 อาจารย์ว่า
เจ้าฮะ โอ้ เก่งเนาะ ได้ที่ 1 บ่อาจารย์ว่า เออ
ที่ 1
ครูใหญ่ ครูใจเห็นบ่ว่า โอ้
ไปเบิ่งในห้องสมุดแล้วเพิ่นรวมคะแนน ไปเบิ่งเพิ่นรวมคะแนน
เออ เก่ง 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 ได้ที่ 1 เพิ่นว่าติ สาธุล่ะ ตั้งใจเรียนเด้อลูกเด้อ ตั้งใจเรียน ให้ครูเพิ่นฮักเพิ่นแพง เอาใจใส่การฮ่ำการเรียน จะได้ขึ้นห้อง อันนี้ขึ้น ม.2 ปีขึ้นมาเนี่ย กินไปเนี่ย กินปลา กินหน่อยมันว่าง กินแบบไหนกินเนี่ย มันสิไปนี่นั่นนะ กินทั้งหนังทั้งเปลือกมันแซ่บ
เอา คลิปนี้คิงก็ลาไปก่อนเลยพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องน้องคิงยายหมอนเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย
คลิปนี้ก็แม่หมอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้อ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดตะไคร้ กดกระดิ่งให้ช่องน้องคิงยายหมอนเด้อพี่น้องเด้อ บาย